าเหตุที่ทำให้เราฝันมากเกินไป ความฝันเนี่ยค่ะมันช่วยในการประมวลผลจัดเรียงข้อมูลช่วยเรื่องของความจำด้วย แต่ถ้าเกิดเราฝันมากเกินไปอะค่ะ มันก็ทำให้ตอนกลางวันเนี่ยเรามีอาการเหนื่อยล้า แล้วก็รู้สึกไม่ได้นอนตอนกลางคืน สิ่งพวกนี้ค่ะมันเกิดจากการที่สมองของเราอะมันถูกกระตุ้นมากเกินไป มันถูกกระตุ้นจากอะไรได้บ้าง ก็อย่างเช่น เรื่องของความเครียดความกังวลนะคะ จิตใต้สำนึกของเราอะค่ะ มีความตื่นตัวผิดปกติ มันก็เลยทำให้เราเกิดความฝันนู่นนี่เยอะแยะมากมายเลย ทั้งฝันดีหรือฝันร้าย ต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของยาค่ะ ยาบางตัวเช่น ยาซึมเศร้านะคะ ยาพาร์กินสันหรือยาแก้พวกอัลไซเมอร์บางตัวนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยค่ะ มีความฝันเยอะ ต่อไปนะคะก็คือการนอนที่ไม่มีคุณภาพค่ะ การนอนที่เราแบบว่าหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือว่าท่าทางในการนอนของเราเนี่ยค่ะ มันไม่เหมาะสม ต่อไปนะคะก็คือจะเป็น